ตอนนี้ก็ กองกฐินกำลังแห่เข้ามาแล้วครับมาจากบ้านกำนันนะครับจะมาถึงตอนนี้ผมจะทำการถ่ายทำ โรงทานก่อนนะครับคนมากมายนะครับโรงทาน จะถ่ายทำโรงทานก่อนนะครับ ตอนนี้คนมากมายนะครับงานบุญกฐินของวัดทุ่งมหาชัย
ไม่ได้ไปเอาเลยทำไมวันนี้
ดูนะครับ มากมายนะครับคน
ครับเห็นนำหน้ามาแล้วครับเป็นขบวนแห่
มาก
ผ้าห่มหลวงพ่อใหญ่นะครับ
งานบุญกฐินของวัดทุ่งมหาชัย
หลวงพ่อพุทธมหาชัยมงคล ตามด้วย องค์กฐินนะครับ
งานบุญกฐินของวัดทุ่งมหาชัยนะครับ นี่เป็นโรงทานนะครับโรงทานที่เขามาช่วยงานบุญกฐินของวัดทุ่งมหาชัยในวันนี้นะครับณเวลานี้กอง กฐินกำลังแห่มาจากบ้านกำนันแล้วครับ เดี๋ยวผมจะตัดภาพไป ยังขบวนแห่กองกฐินนะครับ
โอ้ยเมื่อคืนเฝ้าตัวนี้ตัวเล็กนิดเดียวเอง ว่าหนูว่าได้ยังไง ทำไมหมดแล้วเหรอ
ขนมจีน
บอกแล้วว่าอย่าเพิ่งแก รู้ว่าให้เขากินนะแต่พอเราหมดปุ๊บแต่คนที่เข้ามา ไม่มีกินไง
อ้าวใครจะไปรับองค์กฐินนะครับ เดินไปรับได้หลังประตู ร่วมสนุกด้วยกันฉลองกฐินด้วยกันนะครับ
วันนี้แต่ ญาติพี่น้องมากันมากมายนะครับมาในงาน ทอดกฐินสามัคคีของวัดทุ่งมหาชัย ครับดูประชาชนนะครับมากมายตอนนี้อยู่ กองกฐินสามัคคีของวัดทุ่งมหาชัยกำลังแห่มาจาก บ้านกำนันนะกำลังจะเข้าทางวัดมาแล้วนะครับ
ครับก็ขบวนจะมาถึงแล้วนะครับ จะมาถึงบริเวณวัดทุ่งมหาชัยแล้ว ท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้บูชาผ้าไตรบริวารองค์กฐินนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับถ้ามีความประสงค์จะบูชาผ้าไตรบริวารองค์กฐิน เราไม่กำหนดราคานะครับ ขึ้นอยู่ที่ศรัทธาของท่านตามกำลังศรัทธาตามความสะดวก ตามความพอใจนะครับศรัทธาเท่าไหร่สะดวกเท่าไหร่ก็เรียนเชิญนะครับบูชากันได้ บุญทาน ทำกันโดยไม่กำหนดกฎเกณฑ์ ต้องทำด้วยศรัทธาครับเราจะไม่กำหนดว่าจะต้องเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ
นี่เป็นกองกฐินนะครับของวัดทุ่งมหาชัยที่กำลังแห่ขบวนมาเป็นกองกฐินใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมขอตัดภาพไว้ก่อนนะครับเดี๋ยว ผมจะไปถ่ายภาพตอน กองกฐินกำลังจะเลี้ยวเข้าวัดมาแล้วนะครับขอขอบคุณทุกท่านครับ